สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้ามื้อนี้วันอาทิตย์ พากันมาหาเก็บเห็ดย่างเข้ามาพ้ออีหยังนี่ เห็ดหนังไก่เบิ่งกำลังสิขึ้น โอ้เสียดายแต่ว่าดอกน้อยหน่อย เอาน้อยหนึ่ง อันนี้บ่ทันเอา ยังน้อยอยู่เห็ดหนังไก่โอ้มันดอกน้อยแต่เนาะ <laughs> ดอกน้อยหน่อย แต่ว่าบ่เอาเบิดเลยจ้ะ ปล่อยไว้เบิ่งกำลังขึ้นหลายๆขึ้นเลียนแถวกัน ทางบ้านนั่นฝนตกจ้าปีนี้ทั้งหนาวซ่า <coughs> มันเลยเกิดซ่าฝนหน่อยปีนี้จ้ามีอีกบ่เห็ดอันนี้แซ่บเอาไปผัดทางบ้านเพิ่นหลายหลายเด้แถวทางบ้านข่อยมันสิฝนบ่ค่อยมีปีนี้แห้งแห้งย่างหญ้ากระดังกรอบกรอบพุ่นน่ะโอ้ยทากอ๋อเสียดายแท้บ่ได้ค่ะมันจะกลุ่มหนึ่งมันกำลังสิขึ้นถ้ามันขึ้นเยอะยังน้อยๆอยู่ปล่อยไว้ก็บ่เหลือดอก <laughs> เพิ่นก็มาเก็บเอาคือเก่าสวยๆดอกน้อยๆแต่ค่อยก็เอาไปเนาะ ถ้าจ่งไว้ให้มันดอกใหญ่คือบ้านเพิ่นน่ะ บ่ได้ดอกจ้า มันก็เบิดคือเก่า เพิ่นก็เอาคือเก่า เพิ่นบ่ได้จ่งไว้ให้มันใหญ่ดอก Viele Hallimasch?
Gar nichts.
Nicht?
Gar nichts da drin.
Vielleicht schon leer.
Nein.
Oder noch nicht wahr?
Ganz durch trocken. Da kommt zu viel Sonne hin. Ich glaube, dass das später kommt.
ดอกนี้ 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 หมู่น้อยๆ หมู่นี้จ่งไว้ให้ขึ้นจ้ะ ไปต่อมันนี่ เห็ดกวางจ้ะ <coughs> กำลังสิขึ้น แต่ว่าจะบ่กินนะจ๊ะ มันกินได้อยู่ แต่ว่าหังบ่เอา เห็ดแครอทพะนะ เบิ่งกัน เน่า บ่เอา ใส่ได้จ้ะ จะเห็ดอันนี้หลายๆ เห็ดแล แต่ก็บ่เคยเอาไปกินเบิ่งจักเทื่อดอก อ้าว เคยเอาไปอยู่บางปีที่แล้วนะ แต่ว่าบ่กินหลาย มันก็กินได้อยู่ แต่ว่าบ่มักปานใด แต่เห็ดหนังไก่โอเค กินอยู่ เห็ดอัน เห็ดกวางนะ เขาเอิ้นนะ เห็ดหนัง ฮาลิมาดกะเฒ่าเบิดแล้ว ป่านี่ บ่ได้มาทางนี้ อยู่ป่าแถวบ้านมันก็บ่มีนะ บัดมาทางนี้มาเบิ่งฮาลิมาด เห็ดขอนสนเน่าเบิดแล้ว บานเบิดแล้ว บานมันก็กินได้อยู่ แต่ว่ามันหังได้แต่ดอกเนาะ ฮาริมัดหลายอยู่จ้ะแต่ว่ามันหักบาน เสียดายเด้เจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ฮาริมัส ใช่ละมีดข่อยให้ข่อยวางมีดทิ่ม คอนสดเผาเบิดละ เสียดาย หลายอยู่เด้อมันหังเฒ่า พูน เฒ่าเบิด สิได้ง้อกลับคืน ไปหาอยู่บ้านจ้ะ นี่ก็เฒ่าเบิดแล้ว สิไปป่าไหมเบิ่ง เฒ่าเบิดแล้ว หลายอยู่แต่ว่าเฒ่า มันก็เฮ็ดคอนซนเทิงห้อยเพิ่นเอา โอ้ยบ่ได้มาทางนี้จ้ะ เสียดาย งอกลับบ้านมาเนี่ย อันนี้มีน้อยหนึ่ง เอาจังใดละมันเนี่ย โอ้ย แค่ไหนยังเหลืออยู่ แต่ว่าปีนี้คนเอา คนกินหลายหลายแต่กี้คนบ่ใครกินเลยจ้ะ เขาป่าใดมีแต่ห้อยคนเอาปีนี้ แต่สุปีนี้เน่าถิ่มบักหลายนึง มันหลายปานใด พอเอาอยู่ อันนั้นห้อยเพิ่นเอาแล้ว เดี๋ยว มันมาย่างสวนเด้อสามีเจ้าบ่หาซอยข่อยนี่ แค่แน่พามาสื่อจ้าแฟน เราจะบ่เก็บซอยดอก เราเห็นเห็ดเราก็ยืนเบิ่งเห็ด <laughs> เงือดหลาย เงือดสามีเจ้าของ เราก็บ่กินน้ำเด้อกินแต่เห็ดอันเผิงหวานน่ะ ขาเนื้อใหญ่ แต่ว่าใครแน่ปีนี้เรากินน้ำ กินเห็ดนำอยู่แต่ซุปีเราบ่กินนำดอก เราย้านตายเบี้ย แต่ตอนหาใหม่ๆนี่เราบ่กินเลยแหละ เป็นเชื้อราน่ะเหรอ มันก็เป็นเชื้อราแล้วแต่ง่วงก็เกิด นี่จ้าได้ เต็มตาน้อย เห็ดขอนสน มื้อนี้ มื้ออื่นหาใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีค่ะ